สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าวันนี้จอมกลับเข้ามาที่วังกระโจมที่ดินวิวเขาใหญ่ วังกระโจม บ้านสวนวังกระโจมที่ดินวิวเขาใหญ่นครนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เข้ามาที่วังกระโจมนี้ก็เป็นเกือบปีแล้วค่ะคุณลูกค้า หลังจากที่เมื่อก่อนปีกลายเนาะเราปิดการขายวังกระโจมไปสองเฟสนะคะคุณลูกค้าคือวังกระโจมเฟสหนึ่งแล้วก็วังกระโจมเฟสสองกลับมาครั้งนี้มีความเปลี่ยนแปลงมากมายหลายอย่าง คุณลูกค้าที่ซื้อเฟสหนึ่งเฟสสองไปเข้ามาปลูกสร้างบ้านสวนกันน่ารักน่ารักกันหลายแปลงหลายหลัง เดี๋ยวจอมพาคุณลูกค้าเดินดูความเปลี่ยนแปลงที่งดงามของที่ดินบ้านสวนวังกระโจมกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่างแปลงนี้เป็นแปลงโซน E เนาะเป็นที่ดินวังกระโจมวิวเขาใหญ่ ซึ่งเราปิดการขายไปแล้วเมื่อปีกายค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้กลับเข้ามาอีกทีต้องเรียกว่ารู้สึกภูมิใจมากค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าหลายแปลงเข้ามาทำเป็นแนวบ้านสวนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดิน หลายแปลงก็ยังผ่อนอยู่ หลายแปลงก็ปิดสดกันไปแล้ว ซึ่งของเราช่วงระหว่างผ่อนก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแบบนี้ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ต้องเรียกว่าณตอนนี้วังกระโจมของเรามีสีสันมากหลังจากที่จอมไม่ได้เข้ามาเป็นปีกว่าแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะหลังจากที่ปิดการขายไปสองเฟสคือเฟสหนึ่งเฟสสองนะคะคุณลูกค้าวันนี้ย้อนกลับเข้ามาดูอีกทีหนึ่งรู้สึกว่ามีความสุขมากค่ะที่เห็นลูกค้าหลายๆแปลงเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะเข้ามาขุดบ่อเลี้ยงปลาทำแนวบ้านสวน บางบ้านก็มาปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้บางบ้านก็มาแต่งบ้านสวนน่ารักน่ารักเป็นแนวรีสอร์ทเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกแปลงหนึ่งคือแปลงนี้ แปลงนี้เป็นแปลง ดี หก ค่ะนะคะจอม คุ้นๆว่าแปลง ดี หก นี้มันสองร้อยตารางวาหรือหนึ่งร้อยแปดสิบตารางวาก็ลืมๆเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าค่ะเนื่องจากว่าเราเปิดมาสองเฟสละนะคะแล้วก็คือปิดการขายไปทั้งสองเฟสเร็วๆนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเร็วๆนี้เราจะมีการเปิดเฟสใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นวังกระโจมเฟสสามวังกระโจมที่ดินวิวเขาใหญ่นะคะคุณลูกค้าค่ะสดได้ผ่อนได้ดีงามมากตอนนี้ต้องเรียกว่ามีเพื่อนบ้านและมีหลายแปลงเข้ามาทำเป็นบ้านสวนบางแปลงก็ดูเหมือนรีสอร์ทน้อยๆน่ารักน่ารักค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้จอมพาคุณลูกค้าดูโซน D กับ F และเดี๋ยวจอมจะพาคุณลูกค้าไปดูอีกแปลงหนึ่งซึ่งอีกแปลงหนึ่งคุณลูกค้ามาลงกล้วยแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นสวนกล้วยต้องเรียกว่า ให้ผลผลิตละแล้วก็นำกล้วยออกขายได้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะณตอนนี้คือจอมอยู่ที่วังกระโจมวิวเขาใหญ่เฟสนี้เป็นเฟสที่สองที่เราปิดการขายไปละ วันนี้กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งรู้สึกมีความสุขค่ะคุณลูกค้าค่ะอยู่กับธรรมชาติเนาะอยู่กับสายลมแสงแดดแล้วก็เห็นแปลงของลูกค้าที่มาทำเป็นบ้านสวนกันน่ารักน่ารักหลายแปลงมีความสุขมากค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้ารอติดตามเนาะวังกระโจมเฟสสามของเราวิวเขาใหญ่ทางนู้นค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคุณลูกค้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ที่ดินวิวเขาใหญ่ณจอมบ้านสบายใจขอบคุณมากค่ะ